สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Six Element นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปให้กับ เพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟนะครับ เมษสิงห์ธนู เดี๋ยวเรามาขอดูไพ่หน่อยนะครับว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ ของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟในห้วงเดือนสิงหาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ จากพลังงานหน้าไพ่นะครับ ถ้าเป็นในความรักความสัมพันธ์ของเพื่อน เพื่อนอาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ความรักความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามา เกี่ยวข้องวุ่นวายมากมายหลายคนนะครับ เป็นไปได้2ประเด็นก็คือเราไปเกี่ยวข้องกับ คนที่เขาคบหลายคนคุยหลายคนหรือว่า ในความสัมพันธ์ที่เราไปเกี่ยวข้องมีคนอื่นบุคคลอื่นนะครับทั้งสองฝักสองฝ่ายทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขา เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับ ต่างๆ เข้ามาวุ่นวายเกี่ยวข้องสับสนนะทำให้เกิดปัญหา นะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าที่ผ่านมาค่อนข้าง บาดเจ็บนะครับในอารมณ์ในความรู้สึกในความคิด นะครับที่เราได้ ทุ่มทุนลงแรงลงใจไปในความรักความสัมพันธ์ นะครับอยากที่จะเอาชนะอยากที่จะต่อสู้ฟันฝ่า ครับแต่ว่า ปัญหา นะครับมันค่อนข้างมากมายนะครับ คน อื่นที่ไม่ได้มาเกี่ยวข้องก็เข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายด้วย นะครับเพื่อนๆรู้สึกว่า ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาแล้วนะครับ กลับมาเข้มแข็งแล้วแต่ว่าไม่อยากที่จะ เข้าไปลงทุนลงแรงนะครับในความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้อีกเพื่อนๆสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับอย่างมีความสุข นะครับอย่างเข้มแข็ง อย่างแข็งแกร่งนะครับอยากที่จะโฟกัสในเรื่อง การงานนะครับลุยให้ประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าเราทำดี ที่สุดแล้วเราทำเต็มที่แล้ว เราก็ขอ ออกมาจากเหตุการณ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้นๆดีกว่าครับ เพื่อมาอยู่กับตัวเองนะครับมาโฟกัสมาสนใจ นะครับในสิ่งที่เรา ปรารถนาที่จะทำจริงๆ ครับเดี๋ยวเรามาขอดูนะครับว่าในห้วงเดือนนะครับสิงหาคม 2566 จะมีใครนะครับ หรือบุคคลไหนนะครับเข้ามาหยิบยื่นนะครับ มิตรภาพที่ดีๆนะครับให้กับเพื่อนๆ ชาวธาตุไฟบ้างนะครับ จากพลังงานหน้าไพ่นะครับในห้วงเดือนสิงหาคมนี้ เพื่อนๆอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับคนในแวดวงการทำงานเดียวกันนะครับที่เขามีความโดดเด่น นะครับเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ นะครับโดดเด่นในแวดวงนะครับจุดที่เขาอยู่ ในฝ่ายในแผนกในสำนักงานที่เขาอยู่ นะครับ อย่างไรก็ดีตรงนี้ เพื่อนๆยังคิดยังตัดสินใจยังไม่แน่ใจว่า ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะอาจจะมีนะครับ บางสิ่งหรือบางอย่างที่เพื่อนๆยังไม่ชัดเจน อาทิเช่นนะครับเขา มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ ความสัมพันธ์ในเรื่อง ความรักของบุคคลคนนี้เขาเป็นอย่างไร เพื่อนๆยังไม่แน่ใจและยังไม่ชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญคือ เพื่อนๆชาวธาตุไฟไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่มันจะต้อง ทุกข์อกทุกข์ใจนะครับมีปัญหาเหมือนดังเช่นที่แล้วมานะครับ ถ้าตรงนี้ บุคคลที่เข้ามาตรงนี้ ยังไม่มีความชัดเจนในแง่ข้อเท็จจริง ที่เพื่อนๆจะสัมผัสได้ถึง ความจริงใจความรักความเมตตาหรือว่า เขาโสดจริงหรือไม่ นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ขอโฟกัสหรือมุ่งเน้นในเรื่องการงานดีกว่า การสร้างงานสร้างเงินนะครับเพื่อนอยากประสบความสำเร็จ ในเรื่องการงาน ถ้าความรักดูแล้วอาจจะมีแนวโน้มที่จะต้อง มีปัญหานะครับหรือว่าเกิดให้เกิดความทุกข์ความคิดวิตกกังวลต่างๆหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่แน่ใจว่าจะลงเอยอย่างไรหรือว่าดูแล้วแนวโน้มจะพัฒนาไปทางไหน นะครับ ก่อให้เกิดความทุกข์ใจเนี่ยเพื่อนๆยังไม่ปรารถนา นะครับเดี๋ยวเราขอดูหน่อยครับว่าบุคคลคนนี้ที่เขาอาจจะเข้ามาเนี่ย เขาคิดหรือรู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆชาวธาตุไฟหรือว่าจะมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ จากพลังงานหน้าไพ่นะครับเพื่อนๆชาวธาตุไฟ บุคคลคนนี้ ที่อาจจะเข้ามาพบปะพูดคุยเข้ามาในความสัมพันธ์ เขามองเห็นคุณค่านะครับในตัวตน ของเพื่อนๆชาวธาตุไฟ นะครับ อยากเข้ามาหยิบยื่นมิตรภาพที่ดีๆนะครับ อยากเข้ามาพบปะพูดคุยใช้เวลาร่วมกัน นะครับ มีความรู้สึกดีๆ ให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟ อย่างไรก็ดีในส่วนหนึ่งเขาอาจจะคล้ายเพื่อนๆชาวธาตุไฟก็คือ ยังไม่ได้เร่งรัดหรือรีบร้อน นะครับ เพียงแต่ว่า รู้สึกชอบนะครับรู้สึกดีด้วย อยากที่จะเข้ามาพบปะพูดคุยนะครับแต่ในเรื่องความชัดเจนตรงนี้ อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ อย่างน้อยขอเข้ามาเป็นเพื่อนขอเข้ามาพบปะพูดคุยนะครับทำความรู้จักในเบื้องต้นกันก่อนแต่ว่าเขา มองเห็นคุณค่าแหละของเขามองเห็นตัวตนสิ่งที่เพื่อนๆชาวธาตุไฟเป็นอยู่แล้วก็ชื่นชมนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูนะครับ ความคิดหรือความรู้สึกของเพื่อนๆชาวธาตุไฟหน่อยนะครับ ว่าเพื่อนๆจะคิดหรือจะรู้สึกอย่างไรนะครับถ้าได้พบปะพูดคุย กับบุคคลคนนี้นะครับหรือว่าจะมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ ครับเพื่อนๆชาวธาตุไฟครับจากพลังงานหน้าไพ่นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพื่อนๆชาวธาตุไฟไม่ได้รีบร้อนนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อนๆอยาก เริ่มต้น ชีวิตในส่วนของความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่นะครับ ที่เพื่อนๆเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างที่แล้วมาในอดีตมีปัญหามากมายวุ่นวายนะครับมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายเพื่อนๆไม่ปรารถนาความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้น อยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่มันลงทุนลงแรงแล้วมัน ตอบโจทย์ตอบจิตตอบใจนะครับพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะรับ นะครับ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ตรงนี้ต่อให้มีบุคคลเข้ามาพูดคุยนะครับ อยากที่จะพัฒนาแต่เพื่อนๆชาวธาตุไฟยังโฟกัสในเรื่องของการงาน นะครับการงานการเงินเป็นหลัก อยากที่จะ สร้างงานสร้างเงินนะครับลงทุนนะครับหรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะพัฒนาให้ชีวิตของเพื่อนๆในบริบทของการงานการเงินมันประสบความสำเร็จ อยากจะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตแล้วนะครับในทุกๆมิติในทุกๆด้าน ถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์แล้ว ยังไม่ใช่ยังไม่ชัดเจนนะเพื่อนๆก็ยังไม่ตัดสินใจ ยังไม่ตัดสินใจที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง ขอเน้นขณะปัจจุบันที่เราจะสร้างงานสร้างเงินเริ่มต้นชีวิตของเราใหม่นะครับ ทำชีวิตของเราให้ดีแล้วก็มีความสุขประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องการงานการเงิน ครับเดี๋ยวเรามาขอดูคำแนะนำ จากไพ่ทาโร่กันสักหน่อยนะครับว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับ เพื่อนๆชาวธาตุไฟบ้างนะครับเมษสิงห์ธนู ครับคำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะครับเพื่อนๆชาวธาตุไฟ ก็พลังงานของไพ่ทาโร่อยากให้เพื่อนโฟกัสเน้นในเรื่อง การงานการเงินกิจการต่างๆการค้าการขายตรงนี้ ค่อนข้างจะมีความก้าวหน้าครับประสบความสำเร็จ ในเรื่องการงานการค้าการขายนะครับ จะมีข่าวดีในเรื่องการงานการเงินเข้ามา ตรงนี้ทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเติมเต็มจิตใจในเรื่องการงานการเงิน นะครับรายได้มีความมั่นคงมีข่าวดีมีช่องทางใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาในเรื่องการค้าการขายและก็การงานการเงิน ตรงนี้เพื่อนๆ ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ พลังงานของไพ่ทาโร่ก็อยากให้เพื่อนๆ สร้างความนะครับแข็งแกร่งในจิตในใจนะครับยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้ก่อน นะครับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่ เวลาของเราอาจจะไม่ถึงเวลาของเราเพราะอะไรเพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา เราอาจจะเจ็บปวดในเรื่องความรักความสัมพันธ์มามากพอสมควรณขณะนี้นะถ้าเป็นเวลาในเรื่อง การค้าการขายหรือว่าการงานการสร้างงานสร้างเงินอาจจะเป็นจุดที่เหมาะสมมากกว่านะครับพลังงานของไพ่ทาโร่ก็อยากให้เพื่อน ชาวธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูโฟกัสในส่วนนี้ นะครับเดี๋ยวเราอีกส่วนหนึ่งมาขอดูนะครับคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลกันสักหน่อยนะครับ ว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟบ้าง พลังงานจากไพ่ออราเคิลนะครับก็มีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆก็คือ ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆจะปรับเปลี่ยนนะครับ รูปแบบนะครับ การดำเนินชีวิตหรือการเข้าไปเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ นะครับถ้าที่ผ่านมาในการ ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง ในการปฏิบัติตัวในความรักความสัมพันธ์นะครับ ถ้ามันยังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าถ้ามันยัง ก่อให้เกิดปัญหานะครับมันอาจจะถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบ ที่เราเข้าไป ในความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ลองเน้นในเรื่องของการกระทำนะครับเพื่อนๆถ้าที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้แสดงออกถึงในเรื่องการกระทำที่มันเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะครับพลังงานของไพ่ออราเคิลอยากให้เพื่อนๆ แสดงออกนะครับ ถึงซึ่งความรัก จากการกระทำจากคำพูดจากสิ่งที่เรา ช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่นะครับในคนที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง อีกส่วนหนึ่งนะครับพลังงานของไพ่ออราเคิลอยากให้เพื่อนๆ ออกไปเผชิญโลกกว้างนะครับใช้เวลา นะครับ กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับคนที่เรารัก นะครับออกไปท่องเที่ยวออกไปผจญภัย ในสถานที่ที่เรายังไม่เคยไปนะครับเพื่อความผ่อนคลาย นะครับ หาวันเวลาว่างจากการงานวันหยุดนะครับออกไปพักผ่อน นะครับอีกส่วนหนึ่งก็ พลังงานของไพ่ออราเคิลอยากให้เพื่อน มองนะครับ แง่มุมบริบทของชีวิต ที่เราเผชิญอยู่นะครับในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ต่างๆมองในแง่มุมใหม่ๆนะครับ ตรงนี้จากสิ่งที่เราคุ้นเคยจากสิ่งที่เราคิดว่า เป็นเรื่องประจำวันเป็นเรื่องที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วแต่ถ้าเราได้คิดได้มองนะครับได้พัฒนามุมมองใหม่ๆพัฒนา ทัศนคติ มองเห็นนะครับสิ่งเดิมๆในรูปแบบใหม่นะครับบางทีมันจะนำพามาซึ่ง ความสุขความสงบในจิตในใจแล้วก็เพื่อนๆอาจจะได้มองเห็นโอกาสใหม่ๆนะครับ ที่ทำให้การพัฒนาการเจริญเติบโตของชีวิตเรานะครับ เป็นไปได้ด้วยดีมากยิ่งขึ้น นะครับ อีกส่วนหนึ่ง พลังงานของไพ่ Oracle อยากให้เพื่อนๆเคลียร์พลังงานลบนะครับ ความ ผิดหวังหรือความวุ่นวายในจิตในใจของเรา นะครับ ปล่อยวางนะค่อยๆปล่อยวางแล้วก็ละทิ้งในส่วนนี้ออกไปนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ว่านะครับเพื่อนๆจะดำเนินชีวิตนะครับในส่วนไหนก็ตามการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์ พลังงานของไพ่ Oracle อยากให้เพื่อนๆเน้นความซื่อสัตย์เน้นความจริงใจนะครับ พบปะพูดคุยหรือเกี่ยวข้องกันด้วยความบริสุทธิ์ใจความจริงใจต่อกันนะครับ ก็จะนำพาให้ จิตใจนะครับ ความรู้สึก นึกคิดของเพื่อนๆนะครับ มีความสุขมีความสงบ นะครับ เติมเต็มจิตใจเปิดโอกาสใหม่ๆ ที่จะให้เพื่อนๆได้สัมผัสได้มองเห็นโดยเฉพาะ ในเรื่องความรักความเมตตาหรือความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับ ครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขอปิดท้ายนะครับ ด้วย Book of Answer นะครับ ว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟบ้างนะครับ Book of Answer ก็มีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟก็คือ บางครั้งบางคราวนะครับ ถ้าเรามีทางเลือก นะครับ ที่มากจนเกินไปเนี่ยมันก็ ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ามันก่อให้เกิดการ ยากลำบากนะครับ ที่เราจะตัดสินใจ กว่าเรามีทางเลือกหรือมีตัวเลือกใดๆ ที่น้อยลงนะครับ หรือน้อยกว่า การตระหนักในส่วนนี้ในสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ครับก็สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะครับ เมษสิงห์ธนู ในห้วงเดือนนะครับ สิงหาคม 2566 ก็จะมีโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อย่างไรก็ดีนะครับ พลังงานหน้าไพ่ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะมีการสลับฝั่งกันได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีหน้าไพ่ใดๆพลังงานใดๆที่บอยอ่านออกไปแล้วนะครับ ทำให้เพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจบอยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อยากให้เพื่อนๆรับชมไว้ในแง่ของความบันเทิงนะครับ เป็นความหวังเป็นกำลังใจนะครับ เป็นไกด์ไลน์นะครับ ซึ่งกันและกัน แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆรับชม รับไว้ในแง่ของพลังงานบวกข้อคิดข้อพิจารณาที่เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งอาจนำไปปรับใช้นะครับ ให้การดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สำหรับช่อง Six Element นะครับบอยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ที่กดเข้ามา Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเข้ามารับชมนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบอยต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ